บนเวทีนี่
นี่
ขอเรียนมวยไทยได้ไหม
อรุชา
อืม
นะฮะ แล้วก็
บนเวที
เป็นการเผยแพร่มวยไทยไปทั่วโลกแล้วในเวลานี้นะครับ
โอ้โห ยัง ก็ถือว่า ไม่ครับเป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบนะ
ฟังเสียงพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายได้ใจจังเลยฮะโอ้โหเห็นกวาดลานไม่ได้
ดูว่าทางด้านของฝั่งแดงนี่ เป็นมวยในรายการนะอ้าวโห
โอ้ย
กวาดไม่กวาดไม่สะอาด่
สับศอกแม
นี่ศอกมาก็ศอกคืน
นะ
แม่ครับฉวัด
สิ
โอ้
เฉวียงนะฮะ
นะ
แม่ครับหวาดเสียว
เออ
กวาดไม่สนิท
นะฮะโอ้โ
มันยอมไม่ได้
ใจ
หเม็ดนี้นะศอกครับเฉือนกับทางด้านของ
ยังดูชั้นเชิงกันยกที่สามแล้วน้อง
ผ่าน
หวดไปหนึ่งจังหวะนะพันศักดิ์พันศักดิ์ยกอีกหนึ่งดอก
ผ่านปลายคางของข้าวหอมไปนะฮะ อืมกระทุ้งเข่า
เขาหอม
นั่น
ต่อยลำตัวอีก
ตั้งรับ
อืม
ลำตัวต่อยลำตัว
อ้าวอ้าว
ล่างสลับเอายืนตัวแข็งอ่ะโดนไม่ได้แล้วสะดุ้งแล้วครับ
เขาหอมว่าจะออกจาก
อ้าวอ้าว
โอ้โห
มุมได้หรือ
โอ้ย
จุกหรือเปล่านะ
ไม่ออกไหม
จุกไหมครับ
ยังดู
เออ
อืม
กรรมการต้องแยกนะ
เล่นเล่นยุ้ง
โอ้
ความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ยิ่งช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงด้วยนะฮะ
เป็นความชัดเจนในการ
เออ
โอ้
พิจารณาให้คะแนนกับนักกีฬา
ต่อยลำตัว
ทุกค่ายทุกคน
โดนแข้ง จับจิ้มลำตัว
จบมาลูกนี้
เออ
แข้งตาม
ข้าวหอมการทาง
หลุดอีกแล้ว
ดูเปลี่ยนจังหวะ
โอ้ ก็น่าเห็นใจนะฮะ
พันศักดิ์
ครับ
น่าเห็นใจทางด้านของข้าวหอมก็มาเข้าเวรแทนนะฮะ
ดูจังหวะซึ่งกันและกันข้าวหอมก็ดูจังหวะจะออกอะไรดี
เออ
เพิ่งรู้ตัว
หวดเข้าไปหนึ่งดอก
เพิ่งรู้ตัวในเมื่อวานนะทางด้านของข้าวหอมนะฮะ
การเตรียมตัวก็เลย
ดู
ตบเบาๆแม่
ไม่เต็มที่
ต้องขอบคุณทางด้านของทีมงานของคุณสมหมายเนี่ยเอา
แกแซงออกตบแรงๆอีกสักครั้งนะ ข้าวหอมยังตึงไหมยังตึงวะ
ตีจิก โอ้นี่ละกายครับหยุดไปนานนะฮะ
พันศักดิ์เปิดเกมลุกขึ้นมา
ในขณะเดียวกันที่ครับทางด้านของพันศักดิ์ในชกได้ต่อเนื่องกว่าแล้วก็
ประคองกัน เลือก
อ่า
ช่วงหลัง
จังหวะ
มี
สามฟอร์มหลังนี้สดซะเหลือเกินนะ
เข่า
ได้หายใจตลอดแล้วครับ
เล่นข้าวหอมออกอาวุธไม่ถนัด พันศักดิ์คว้าพันศักดิ์
เข้าไปโดนอีก องศาแล้วก็ยุค
เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ
น้ำมันแพงเศรษฐกิจตกต่ำอย่างนี้ก็แนะนำครับเทอร์โบประหยัด
ยังออกอาวุธ
อื
น้ำมันเอส
วงในวงใน
ม
เอ็ม วี เซฟชัว
มา
อืม
ร์แรงชัดประหยัดจริงนะ
เล่นเอาพันศักดิ์
เออ
ยิงยิงเข่าฝั่งเดียวไม่
หน้าท้องรับทั้ง
ดูว่า
ได้
เข่ารับ
นะ
ยกนี้
ทั้งหมัดแล้วครับวันนี้ข้าวหอม
ข้าวหอมยังไม่ตอบโต้
โอ้
ล็อก
ยกนี้
โห
เข้ามุม
เป็นพายุแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวครับ แม่ต้องยอมรับว่า นี่การเตรียมตัวนะฮะบางครั้งนี่ทางด้านของข้าวหอมหยุดไปนานนะ
อ่า ครับ
แล้วก็มีโอกาสกลับมาชกก็ถือว่าเป็นมวย